มองมันยังไงบ้างทำไมเราถึงมาจับ
ครับคือจริงๆแล้วต้องบอกว่าผมเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาก็ 30 กว่าปีนะครับตั้งแต่เริ่มถ่ายแบบเนี้ยครับซึ่งก็เห็นมา ทุกแง่มุมของวงการนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแบบเป็นนักแสดงเป็นนักร้องอะไรก็ว่าไปเป็นผู้จัดด้วยทำรายการอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ด้วย background ของผมเกิดโตที่เดนมาร์กเนี่ยครับก็ จะมองหาอะไรที่มันอินเตอร์มากขึ้น ผมมองว่า potential ของ talent ไทยเนี่ยมันไปได้ทั่วโลก นะครับซึ่ง ยิ่งในปัจจุบันที่เด็กไทยเนี่ย มีแหล่งข้อมูลที่ กว้างขวางจริงๆเนี่ยครับเขาจะพัฒนาตัวเองได้เร็วแล้วก็ได้สูงมากเนี่ยครับซึ่งผมมองว่าคำว่า T-pop จริงๆแล้วผมพูดถึงน่าจะประมาณแบบ 15-20 ปีที่แล้ว talent ไทยเนี่ยครับถ้าเกลาขัดในรูปแบบที่เมืองนอกเขาต้องการฟังหรือเขาคุ้นเคยอย่างเงี้ย talent ไทยไปได้ ทีนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของ talent อย่างเดียว แต่ว่าเรื่องของโปรเจกต์อย่างเงี้ยครับซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นของการที่จะผลิตซีรีส์ตอนนี้เนี่ยเราพัฒนาบท ซีรีส์ละครเนี่ยอยู่ประมาณ3เรื่องครับ เรามีจริงๆแล้วมีหน่วยฮอลลีวูดอยู่นะครับที่เป็น ผู้จัด หนังภาพยนตร์ที่ฮอลลีวูดอย่างเงี้ยครับ เป็นแบบว่า affiliate ของเรานะครับเป็น strategic partner ของเรา ซึ่งจริงๆแล้วมันสามารถทำพวกโปรเจกต์ crossover ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเอา production ฮอลลีวูดเนี่ยมาถ่ายที่เมืองไทย หรือจะทำ production ไทยนะครับแล้วก็เอาความเป็นฮอลลีวูดเนี่ยมาเสริมเพื่อจะยิงออกสู่ตลาดโลกอะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็จะมีทุกแง่มุมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดคอนเสิร์ตอีเวนต์นะครับคอนเสิร์ตไทยคอนเสิร์ตต่างชาติคอนเสิร์ตเกาหลีคอนเสิร์ตฝั่งตะวันตกอย่างเงี้ยครับหรือการผลิตซีรีส์ทุกอย่างเนี่ยครับเรามีการวางร่างไว้หลายโครงการมาก ตอนนี้เนี่ยเราก็จะเริ่มปล่อยแล้วนะครับซึ่งโครงการแรกของเราเนี่ยครับก็เป็นอันที่จริงๆแล้วเนี่ยอยากทำเองมากด้วยนะครับก็คือคอนเสิร์ต Peter Fly Why Not 7เนี่ยครับ
อืมแสดงว่ามันเป็น entertainment ที่ครบวงจรหมดเลย
ค่อนข้างจะครบวงจรครับก็ครบวงจรแหละแต่ว่าเราจะค่อยๆเปิดเป็นทีละเฟสครับ
อืมแล้วพอจบอันนี้ไปหลังจากนี้เราจะวางแผนอะไรต่อที่เราจะได้เห็น
ครับ
ก่อนสิ้นปี
ก่อนสิ้นปีนี้แหละครับมันจะมี ยังไม่เฉลยดีกว่าพูดถึงอันที่เพิ่งผ่านมาดีกว่าเรามีโอกาสนะครับทีนี้แล้ว ไม่ใช่โครงการของเราแต่เรามีโอกาสได้เข้าไปร่วมจัดนิทรรศการ BTS นะครับใช่ที่เราจัดที่ Q Stadium ที่ M Quartier เนี่ยครับซึ่งอันนี้เป็นโครงการของเกาหลีนะครับแต่ว่า ไปมาเนี่ยเรามีโอกาสได้เข้าไป support เขาในโครงการนี้ครับผมก็ เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ก็เป็น partner ทางฝั่งเกาหลีนะครับเขาก็จะมีโปรเจกต์เกาหลีค่อนข้างเยอะ ซึ่งอันนี้นี่ก็เป็นอันแรกที่เราได้จับมือกับเขาอย่างเงี้ยครับในอนาคตนี่จะมีอะไรบ้างอาจจะต้องรบกวนติดตามอีกทีเดี๋ยวเราจะค่อยๆปล่อยข่าวไป
ทุ่มทุนหนักไหม ทุ่มทุนหนักไหมครับพี่ปีเตอร์
อะไรนะครับ
ทุ่มทุนหนักไหมครับสำหรับ
ทุ่มทุนหนักไหมเหรอครับก็จริงๆแล้วมันแล้วแต่โปรเจกต์ครับแล้วแต่โปรเจกต์แต่ว่าเราก็จะมี partner ในแต่ละโครงการนะครับ strategic partner การที่จะรวมตัวกันรวมพลังเนี่ยมันจะทำให้โปรเจกต์มันแข็งแรงขึ้น ผมไม่ได้เป็นประเภทแบบว่าเฮ้ยผมต้องได้อยู่คนเดียวอย่างเงี้ยแต่ว่าการที่จะรวมตัวกันหลายๆหน่วยเงี้ยครับแล้วก็มาแบ่งกันเนี่ยมันได้ดีทุกคนและแน่นอนโปรเจกต์มันแข็งแรงขึ้นครับผมไม่ว่าจะเป็น partner ในไทยหรือ partner ต่างประเทศครับ
การที่เราเป็นคนทำงานในสายอาชีพโดยตรงเราได้เอาตรงนี้มา
ครับ
mix กับการเป็นตำแหน่งผู้บริหารยังไงบ้างกับการบริหารงาน
ด้วยครับคือตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าการที่จะขึ้นโปรเจกต์เนี่ยคือผมก็เข้าใจทั้งการทำงานเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะครับซึ่ง คนที่เป็นผู้บริหารอย่างเดียวไม่เคยทำงานเบื้องหน้าเนี่ยบางทีนี่ในมุมผมนะครับมองว่าอาจจะเสียเปรียบนิดนึงเพราะว่าไม่เข้าใจว่า talent รู้สึกยังไงจะ handle เขายังไงอะไรเงี้ยครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันอีกเงี้ยครับแต่ว่ามันจะมีบางอย่างที่เราต้องดูแลเขาและก็ relationship มันก็จะยืนยาวการร่วมงานกันเนี่ยมันจะทำงานกันได้ยาวเหยียดเลยครับถ้าเราดูแลซึ่งกันและกัน
ตอนนี้เพื่อนร่วมงานเรียกบอสเลย
บอกจริงๆแล้วคำว่าบอสเนี่ยมันมาตั้งนานแล้วนะครับ <laughs> มาตั้งแต่ก่อนละครแอบรักออนไลน์ด้วย ก็เริ่มจากการที่ตอนนั้นเนี่ยทำโปรเจกต์กับทาง Why Not 7 เนี่ยแหละครับ ซึ่ง อัลบั้มแรกเนี่ยผมทัวร์กับ Why Not อยู่เป็นร้อยคอนเสิร์ตเลยครับ แล้วก็Why Not ก็ แยกตัวไปทำอัลบั้มใหม่ของเขาผมก็ทัวร์คอนเสิร์ตทำอัลบั้มของผมไปอะไรเงี้ยแล้วก็มีช่วงหลังที่กลับมารวมตัวกันอีกทีน่าจะเป็นรายการ Rock on the Road ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทีมผมก็เรียกผมหัวหน้า พี่ก๊อฟเนี่ยก็โดนเรียกหัวหน้า ทีนี้พอสองหัวหน้ามาปุ๊บเนี่ยไม่ได้แล้วมันมีต้อง
ตำแหน่งอ๋อชื่อซ้ำ
เหมือนกัน
ก็เลยเรียกผมว่าเป็นบอส
อ่า
พี่ก๊อฟเป็นหัวหน้าใช่ครับ แล้วสักพักหนึ่งก็ค่อยมาถ่ายแอบรักออนไลน์ ซึ่งก็เป็นบอสสำหรับทุกคน
ก็เลยเป็นลางที่ดีในตรงนี้วันนี้เริ่มเป็นบอสตัวจริง
ครับก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ว่าตอนนี้ก็ใช่ครับ <laughs> ครับมีใครอยากได้งานไหม
อุ๊ย
ตายแล้ว
เยอะนะครับ ให้พี่เตอร์ฝาก
เดี๋ยวผมจ้างเอง
ฝากชูการ์ไฮค่ะพี่
บริษัท Entertainment
ครับก็อยากให้จำชื่อนี้ไว้นะครับ เพราะว่าเราจะพยายามทำเรื่องของ entertainment ความบันเทิงที่ คิดว่าทุกคนอยากจะเห็นแล้วก็อยากจะสัมผัสนะครับSugar High Enterprise นะครับจะเป็นชื่อของบริษัทเรา แล้วก็เนี่ยครับงานแรกของเรา Peter Fly Why Not 7 นะครับก็อยากให้มาดูจริง ๆ
Lucky in Game แล้วก็ Lucky in Love นะครับ
คุณคิตตี้เป็นเลขาไหมคะคุณปีเตอร์
เอา
ไม่ครับเรื่องงานนี่เราแยกชัดเจนครับ
อ่า
จริงๆแล้วต้องบอกว่าสำหรับคู่รักเนาะ
อ่า
คู่รักใครที่รักกันเนี่ยจริงๆแล้วการที่จะมาทำงานด้วยกันเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะว่าเรื่องงานเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้ว ที่บางทีเนี่ยเราเห็นไม่ตรงกัน
ค่ะ
มันก็จะต้องมาแบบว่ามา discuss กันอย่างเงี้ยครับบางทีก็อาจจะถึงขั้นทะเลาะกันหรือ แค่ไม่พอใจหรืองอนกันเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหาในชีวิตส่วนตัวต่อ เพราะงานเนี่ยมันจะไม่ถูกทิ้งไว้ที่ออฟฟิศอย่างเดียว ถ้าสองคนเนี่ยทำงานด้วยกันปุ๊บกลับไปบ้านมันก็คือยังเป็นเรื่องงานอยู่
ค่ะ
หรืออารมณ์ค้างอะไรก็ว่านไปอะไรเงี้ยครับก็อาจจะมีทะเลาะกันได้
เขามีส่วนสนับสนุนเราใน
ไม่เกี่ยวกับบริษัทเลยไม่เกี่ยวกับโปรเจกต์เลยครับ
support ทางด้านหัวใจ
สนับสนุนไปทางใจเหรอ
อ๋อนั่นแน่นอนครับ
อ่า เนี่ยเราโบ๊ะบ้าอยู่นะพี่ปีเตอร์
แต่เราก็ไป support เขาตามงานเวลาเขาไปทำอาหาร
อืม
ทำไมฮะอ่า
<laughs> เห็นอยู่ <laughs> เห็นนะ
อ่า
เห็นแป๊บหนึ่งเดินไปทางนู้นเลยยังไม่ทันจะทักเลย
ก็พีเตอร์ไม่ยิ้มให้อ่ะ
อะไรกำลังจะวิ่งตามไป
จริงๆจริงๆเลย
เออ
แล้วก็หายไปเลยฟุบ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 หายไปเลย
โอ้วิ่งด้วยอ่ะ จริงๆหลายคนเห็นหลายคนบอกว่า ก็สวยอยู่
น่ารักเนาะ
เออ
เออ
ตาย
เขินไหมพี่ปีเตอร์พอแบบว่าพี่ๆได้แอบได้เห็นบ้างแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่จริง ๆ แล้วก็ไม่ได้ปิดบังอะไรนะครับจริง
อืม
ๆ แล้วไปไหนมาไหนก็เดินห้างก็เดินจูงมือกันเหมือนคู่รักทั่วไป
เออ
แต่ว่าก็แค่ไม่ได้เปิดเผยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าก็อยากจะรักษาความเป็นส่วนตัวให้กับเขาและครอบครัวเขาด้วย เราก็รู้กันอยู่ดีว่า เรารู้กันทุกคนดีว่า มันมีคนชมก็ต้องมีคนว่าอะไรเงี้ยครับซึ่งคนที่อยู่นอกวงการบันเทิงเนี่ยอาจจะแบบว่าตั้งตัวไม่ทัน อาจจะรับมือไม่ไหวอะไรเงี้ยครับซึ่งก็นั่นนะครับ respect เขาตรงนี้
เพราะเรากังวลว่าจะมีคนวิจารณ์อ่ะเขารู้สึกยังไงบ้างเขาเตรียมตัวหรือเขา
เขารู้ แบบนั้น
ก็จริง ๆ แล้วเขาตัวเขาเองอ่ะก็รู้อยู่แล้วล่ะว่ามันก็อาจจะมีแบบว่าทั้งแง่ลบและแง่บวกอะไรเงี้ยครับคนชมบ้างก็ต้องมีว่าบ้างอย่างที่ว่า แต่ว่า ก็ต่างคนเราสองคนก็มีความรู้สึกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปแบบว่าไปเปิดประตูนี้อะไรเงี้ยครับ
แต่ที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้หวือหวามากเหมือนเราทำ step step ไปเรื่อยๆไม่ได้แบบโป้งทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย
มันก็แต่ผมว่า step มันก็ เดิมๆของมันนะครับ หมายถึงว่ามันก็ระดับนี้ตลอดอะครับ
ซึ่งเราก็ดูมั่นคงกับสิ่งที่เราทำอ่า
ระดับที่ปล่อยออกไปอยู่ตรงนี้ครับแต่ระดับแบบว่าความรักที่บ้านอยู่ข้างนี้
โอ้ยตายแล้ว
พี่ปีเตอร์กลัวเขาจะรับไม่ไหวไหมคะกับในเรื่องของคอมเมนต์หรือ
ทำไงต่อ
ก็
อะไรต่าง
เอาจริงๆกับผมอะอยู่วงการบันเทิงมา ถ้านับตั้งแต่ถ่ายแบบตอนนี้เนี่ย31 ปีนะครับ31 ปีจะเข้า 32 ปีแล้ว ผมมาเจออะไรมาเยอะนะครับ ซึ่งก็ทำให้เราชินในบางส่วนที่เราชินอะไรเงี้ยครับ เราต้องหนังต้องหนาหน่อยอย่างเงี้ยเพราะว่า บางทีเนี่ย มันจะมาดีบางทีเนี่ยทุกอย่างมันก็จะมาแบบแย่อะไรเงี้ยซึ่งถ้าเรารู้สึกแบบว่ากับมันเยอะจนเกินไปเนี่ยชีวิตเราคงจะไม่มีความสุขนะครับ ซึ่งเนี่ยเราดูแบบอย่างจากน้องๆบางคนได้ ที่เข้ามาในวงการใหม่ๆอย่างเงี้ยอยู่ๆตู้มดังขึ้นมาอะไรเงี้ยวันหนึ่งอยู่ๆกระแสพลิกอย่างเงี้ยมีแต่คนเข้าไปว่าอะไรเงี้ยเขารับมือไม่ค่อยไหวนะครับและน่าสงสารมาก บางคนเนี่ยอย่างถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยที่แบบว่ามันวงการบันเทิงมันใหญ่ยิ่งกว่านี้อีกมันถึงขั้นแบบว่าเป็นแบบโรคซึมเศร้าหรือแย่กว่านั้นก็ยังได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาจริงๆกับวงการบันเทิงมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะอยู่ยากนะครับเราก็ค่อยๆโตเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ดี แล้วเราจะได้ชินกับสิ่งที่มันเป็นส่วนหนึ่งของวงการบันเทิง เวลาเราอยู่เบื้องหน้าอย่างเงี้ยครับก็กลับมาเรื่องเดิมที่ถามเมื่อกี้คือจริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นคนในวงการบันเทิง ผมก็เลยมีความรู้สึกว่า อยากจะให้เขาได้แบบว่ามี safe zone ของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆพอคนตามอยากรู้ว่าเขาเป็นใครเขาหน้าตาเป็นไงตอนนั้นเขารู้สึกยังไงบ้าง
ๆแล้วก็
เขารู้สึกไงเหรอครับเขาเฉยๆเขาบอกเขาไม่ได้อยากจะดัง <laughs> เขาบอกไม่ได้คือเขาไม่ใช่เป็นคนประเภทแบบหิวแสงต้องแบบการแบบว่าฉันเป็นคนนี้คนนู้นอะไรเงี้ยไม่ใช่เขาบอกว่าเขาอยู่เงียบๆของเขาว่าดีแล้ว
เหมือนที่เราเคยพูดไว้อ่ะ แต่พอวันนี้รูปมันเปิดออกมาแล้วหลายคนบอกว่าก็สวยก็เหมาะสมกัน
ทำไมไม่เปิด
เขายังไงบ้าง
<laughs> เดี๋ยวนั้นรูปอะไรเปิด
<laughs>
เดี๋ยวนะรูปอะไรเปิด
คิตตี้รูปคิตตี้รูปน่ารักคิต
อ๋อ
ลูกคิต
ตี้
อันนั้นไม่เห็นหน้าจะรู้ได้ไงว่า
ตี้
อ่า
สวยเป็นสติ๊กเกอร์แมวอยู่
ลูกคิตตี้เขาบอกว่าเออก็สวยเหมาะกับพี่ปีเตอร์ดีเรารู้สึกยังไงบ้างที่หลายคนชื่นชมแฟนเรา
ก็ เป็นใครก็ต้องรู้สึกดีครับ ชมว่าแฟนสวยแฟนน่ารักอะไรเงี้ยก็แบบต้องรู้สึกดีอยู่แล้วครับ
และเขาล่ะรู้สึกไงหลายคนเสียงชื่นชอบชื่นชมว่าก็หน้าตาดีก็สวย
เดี๋ยวผมไปถามมาให้ <laughs> วันนี้ไม่ได้มา
เอาวันนี้เข้ามาด้วยได้ถามเลยทีเดียว
อ๋อ
วันนี้ผมก็ชวนมานะเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเขาอยากมาอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็เขาบอกว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นงานของผมเขาอยากให้ข่าวเนี่ยมันเป็นเรื่องของงานที่กำลังจะจัดเพราะมันเป็นการเปิดตัวบริษัทอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็บอกว่าถ้าเขาไปอะไรเงี้ยถ้าเขามาอย่างเงี้ย กลัวว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องข่าวระหว่างผมกับเขา
เออ
เกี่ยวกับผมกับเขาอะไรเงี้ยครับซึ่งมันจะแย่งความสนใจไปจากงาน
อืม
ครับ
แล้วมันจะมีวันนั้นไหมครับพี่ปีเตอร์
วันไหนครับ
วันที่มายืนข้างกันเนี่ย
วันที่พาเข้ามาด้วยกัน
เพราะว่าเราสวมแหวนไปแล้วเราก็ต้องมีวันแต่งงาน
อ่า
อันนี้เหรอครับ
อ่า
เราอวดไม่หยุดเลยนะครับพี่ปี
นั่นแหละค่ะ
อัน
เตอร์
นั่นแหละค่ะพี่
นี้เหรอครับ
18มั้งปีเตอร์
<laughs> ก็อาจจะสักวันหนึ่งครับอาจจะสักวันหนึ่งก็เดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ
พลังคลั่งรักมันเพิ่มขึ้นมากทุกวันไหมครับพี่ปีเตอร์ครับ
ผมว่ามันก็เพิ่มวันละนิดวันละหน่อยนะ
อืม
แต่วันนี้มันดูไม่หยุดเลยนะครับ
เออ
ใช่คือเราเคยคุยกับแต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่คุยกันเองด้วยนะแล้วก็เป็นเรื่องที่ตลกมากแบบคือปกติเนี่ยมันจะมีช่วงโปรใช่ไหมช่วงโปรแล้วเดี๋ยวมันก็จะหมดโปรแต่เราก็แซวกันเองว่าแบบของเรานี่มันเหมือนโปรวัตสันนะมีทั้งปีเลย
โอ้ย
อันนี้พี่
ตายแล้ว
โทษนะอันนี้พี่อวดหรือ
เล่าหรืออวด
ฮะ
หรือเล่าให้ฟัง
พี่อวดหรือเล่าให้ฟัง
แค่เล่าให้ฟังเฉยๆครับ
แล้วพี่ปีเตอร์เป็นคนเราสองคนเป็นคนติดแบบ skinship ใดๆอย่างนี้ไหมคะคู่เรา
skinship หมายถึง
แต่หอมกอด
ใช่ เออ
อ๋อแน่นอนครับมันเป็นเรื่องปกตินะสำหรับผมผมคิดว่าแบบคู่รักอะไรเงี้ย แต่ว่ามันจะมีความแบบความน่ารักที่ผมก็ไม่เคยเจอมาก่อนที่แบบว่าเหมือนแบบต่างคนต่างแบบ อ้อนกันเองอะไรเงี้ยมันจะมุ้งมิ้งน่ารักน่ารัก ปกติออกไปข้างนอกนี่ผมก็จะรู้สึกว่าเป็นแบบเหมือนสิงโตเป็นเสือแบบอะไรเงี้ยพอเจอกันกับเขาอะไรเงี้ยก็ต่างคนกลายเป็นลูกแมว
อ๋อ
แบบน่ารักมุ้งมิ้ง
ลูกแมวเตอร์
<laughs> ใช่ใช่
เออ
แล้วแต่งแล้วครับพี่แต่สรุปแต่งเมื่อไหร่ยังไงเดี๋ยวคุยกันอัปเดตนะครับ
ก็ คือเราต่างแบบว่าดำเนินชีวิตด้วยเหตุและผลอย่างเงี้ยครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเหตุผลเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่จังหวะตอนนี้เพราะว่าเหตุผลมันคือเรากำลังลุยงานกันอยู่เขาก็มีงานของเขาตอนนี้บริษัทใหม่ Sugar High Enterprise เนี่ยก็เพิ่งเปิดตัวด้วยงานนี้นะครับซึ่งอยากให้ทุกอย่างนี้มันลงตัวก่อนอย่างเงี้ยครับเลยเดี๋ยวถ้าจังหวะมันใช่ทุกอย่างนี้มันลงร่องมันรันของมันเองได้ประมาณนึงอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็อาจจะเป็นจังหวะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
อืม
ครับก็ทางที่ดีก็คือถ้าพี่ๆช่วยผมโปรโมททุกอย่างเนี่ยครับงานบริษัทผมเนี่ยจะไปได้เร็วมาก
อ่ะทำไมพี่เตอร์ต้องฝากคอนเสิร์ตอีกรอบหนึ่ง
ฝากคอนเสิร์ตค่ะ
ครับผมก็
จะได้ไป
สำหรับงานแรกของเรานะครับขอฝากอีกทีนะครับเป็นคอนเซปต์ที่แฟนคลับของพวกเราเนี่ยเรียกร้องอยากให้จัด และตอนนี้เนี่ยผมก็เลยสามารถไปขอร้องอ้อนวอนรวมตัวพี่ๆเข้ามาได้ทุกคนนะครับคอนเสิร์ต Peter Fly Why Not 7 นะครับจะจัดวันที่ 28 กันยายนที่ BITEC Live นะครับบัตรเนี่ยเริ่มจำหน่ายวันที่ 28 มิถุนายนนี้ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ก็ฝากด้วยครับ งานนี้ไม่ควรพลาดเด็ดขาด ใครที่เป็นแฟนคลับร็อกยุค 90s แบบต้นฉบับ Original จริง ๆ นะครับ ไม่ควรพลาดเด็ดขาดครับ